Takeru กับ Superlek ใครเหนือกว่า ดูไฟปะทะรถถัง
We gotta get out of here.
คู่ชกของ Takeru กลายเป็น Superlek ผมจะวิเคราะห์ว่า Superlek กับ Takeru นั้นใครเหนือกว่า ในด้านทักษะการใช้หมัดผมให้ Takeru ในด้านความเร็วผมให้ Takeru ในด้านทักษะการเตะ ผมให้ Takeru เข้าใจเกมในคิกบ็อกซิ่งมากกว่าผมให้ Takeru ในด้านความแข็งแรงกว่าผมให้ Superlek อาวุธหนักผมให้ Superlek และไปดูฟอร์มการต่อสู้ของ Superlek ปะทะกับรถถัง เริ่มต้นขึ้นแล้วครับเกงแดงคือรถถัง Superlek ครับเจาะยางไป โอ้หลอกจะถีบเป็นหมัดยับ เข้าในอู้โดนหมัด ล็อกทันไหม อวดล่าง รถถังนี่หมัดคมนะครับ ส่วน Superlek โอ้ย ศอก โอ้โหเจาะอย่างนี้เลย อุ้ยเนี่ยงัดเข้าไปอีกแล้ว ต่อยลำตัวโอ้โหเลือดอาบละ เผลอสองงัดเข้าทันทีนะครับ แล้วโดนเกี่ยวลงไปร่วงลงไปครับ Superlek แทง ไปให้หมอดูก่อน มาลุยต่อ รถถังงัดศอกเข้าไปอีกแล้วครับฟันฟัน Superlek ก็ ยังเข้า ไม่ง่ายเลย หวดไปครับติดแขน ต่อยลำตัวเข้าเป้าครับรถถัง หวดไปไม่โดน งัดศอกเข้าไปอีกแล้ว แล้วโอ้ยถึงแม้หมัดจะสั้นกว่าแต่ว่าต่อยแม่นมากเลย เตะไปติดแขนเตะไปติดแขนต่อยคืน อุ้ยงัดศอกเข้าไปอีกแล้วโอ้โห หมดยก ดูภาพช้าๆครับ โอ้ ศอกเขาอันตรายมากครับ รถถังเนี่ย มาลุยกันต่อ หวดล่างไปถีบสวย โอ้โหจะงัดศอกเหมือนกัน หมัดขวาโอ้โห ถีบไปอีกยังกะ ก็โดดเข่า ต่อยลำตัวไม่โดนเตะขาไป โอ้จะงัดศอกเข้าเหมือนกันครับ เตะขาไปเตะขาไป ฮุกซ้ายแล้วตามด้วยลูกเตะ โอ้หลบสวย Superlek จะยับโอ้ยโดนถีบสกัดอีก จะเข่าครับเข่าโอ้ยสวนคืนด้วยหมัดนะครับ แล้วโดนเหลี่ยมเหลี่ยม ยับ ฟันอีกแล้วโอ้ยเข้าด้วยนะครับเต็มเต็ม รถถังนี่ร้ายจริงๆ อู้ต่อยลำตัวเข้าเป้าครับเตะโดน แทงสวย หมัดขวาของรถถังโอ้ยศอกอีกแล้วเผลอไม่ได้นะดูให้ทันนะเขาศอกเร็วมากนะ รถถังเนี่ย โอ้ยเข่าครับทีหนึ่งโอ้ฟันแล้วแทงโอ้ คือจังหวะนี้ผมดูภาพช้าเนี่ย มันเหมือนลื่นด้วยนะ ดูจากมุมอื่นๆของคนข้างๆเวทีอ่ะ เป็นที่ถกเถียงกัน ว่าควรนับหรือเปล่าอันนั้นน่ะ แทง ขวาไป ยับ โดนไหมอุ้ยเตะก้านคอติดแขน ต่อยลำตัวไม่โดน ฟันแล้วก็แทงโอ้ย ยังไง ไปหมดยกก่อน นี่ทาเครุมานั่งดูอยู่ครับ แทงไปอย่างเงี้ยแล้ว อาจเนี่ยตรงเนี้ย ไอ้จังหวะฟันอะ แล้วแบบรถถังล้มไปพอดีอะ แต่รถถังก็เหมือนประท้วงกรรมการหน่อยๆนะครับว่า นับทำไมอะไรอย่างนี้ แทง ทุ่มไป ถีบ Superlek ยับยับหนึ่งโอ้โห หลบหมัดแล้วก็แทง หลายๆจังหวะเนี่ยผมตัดออกไปด้วยนะครับเพราะว่าเอาเฉพาะจังหวะที่มันอันตรายนะ จังหวะแบบ ตีเข่าถูขี้ใครอะไรเงี้ยที่คู่ต่อสู้ไม่ได้บอบช้ำอะไรเนี่ยก็ตัดออกไป อี แล้วไปดูคลิปเต็มกันเอาเองนะครับใน ONE Championship แล้วก็ แทงมาของ Superlek เหลี่ยมสวยครับ เตะขาเตะขา หมัดขวาไม่โดน แล้วหมัดขวาโอ้ยของ Superlek อันนั้นเข้าเป้าครับ ก้มหัวแล้วก็ปล่อยหมัดขวามาอันนั้นร้ายมากเลย เดี๋ยวต้องไปดูในภาพ replay อีกทีหนึ่งเข้าเป้านะ เอี้ยดูนะ ฟันโดน ลำตัวเข้าแล้วก็หมัดซ้ายโดน เนี่ยลำตัวเข้าแล้วก็หมัดซ้ายเนี่ยโดนเต็มๆโอ้ย แล้วฟันนี่ก็เข้าอีก แต่โดนเหมือนกัน ผมก็รู้สึกคล้ายๆกับคนอื่นๆว่าจังหวะที่รถถังโดนนับจังหวะนั้นควรโดนนับจริงหรือเปล่าและที่จริงแล้วใครกันแน่ที่ควรจะเป็นฝ่ายชนะ แต่ที่แน่ๆ ONE Championship จัดคู่นี้ออกมาบรรลือโลกจริงๆและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม